แกะก่อน แกะเลย โอเคกินเลย
อ้าว
Happy birthday to you อ่ะ Happy birthday to you
คลิปนี้ต้องบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยเลยค่ะ เมื่อหนุ่มไรเดอร์คนหนึ่งได้รับบรีฟจากลูกค้าให้ซื้อเค้กไปให้คุณแม่ที่บ้าน แต่ที่พีคกว่านั้นก็คือว่าลูกค้า request มาว่าให้ร้องเพลง Happy Birthday ให้คุณแม่ด้วย ซึ่งในตอนแรกหนุ่มไรเดอร์คนนี้ก็ไม่คิดที่จะร้องเพลง Happy Birthday ให้หรอกนะคะ แต่พอไปถึงบ้านคุณแม่เท่านั้นพูดไม่กี่คำก็ทำให้หนุ่มไรเดอร์เปลี่ยนใจร้องเพลง Happy Birthday ให้คุณแม่ทันที ก็เลยเกิดเป็นภาพน่ารักน่ารักนี้ขึ้นค่ะ ผู้ใช้โซเชียลที่ชื่อ เอ็ม เจ Blue Day สาม ซึ่งเป็นไรเดอร์เจ้าของเรื่องราว ได้โพสต์คลิปขณะที่ไปส่งเค้กให้กับคุณแม่ลูกค้า พร้อมได้จุดเทียนวันเกิดร้องเพลง Happy Birthday ให้เสร็จสรรพ ระบุข้อความว่า มีออเดอร์จากลูกค้าท่านหนึ่ง บอกให้ไปซื้อเค้กวันเกิดให้แม่หนูหน่อย แล้วรบกวนพี่ช่วยร้องเพลง Happy Birthday ให้ด้วยนะ หนูทำงานต่างจังหวัดกลับไปไม่ได้ คิดในใจทำไมต้องร้อง พอไปถึงบ้านแม่บอกเปิดประตูเข้ามาเลย แม่เดินไม่ได้ลูก พร้อมกับเปิดให้ดู ผมคิดในใจ ยังไงก็ต้องร้องเพลง Happy Birthday ให้
แกะก่อน แกะเลย โอเคกินเลยนะ คุณชื่อน้องเมย์เลยอลิสาอลิสา
ไอ้เปิ้ลลูกสาวใช่ไหม ไอ้เปิ้ลคืออลิสา
นี่มันเออถ่ายมาเลย เอาเบียร์ไหมล่ะ
เอ้ยไม่ต้อง
แกะกินเลยใช่ไหม
นั่นเนี่ย
เลยแค่ให้ให้มันทันก็แม่นะอย่ามาครับผม ระวังระวังโดนแล้วโดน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 ไป เอานี้นี่นี่ตรงนี้
ซึ่งภายหลังที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปทำชาวโซเชียลถูกอกถูกใจอย่างมาก แสดงความคิดเห็นชื่นชม บางส่วนบอกว่า แล้วก็พูดกับแม่เขาเหมือนสนิทกันมากด้วยนะ เอาเบียร์ไหม ผมไม่ใช่ลูกใช่หลาน ผมไม่ร้อง เท่ากับร้องจนจบ น่ารักมากจ้า พี่ขอให้ชีวิตนี้เจอแต่คนดีๆนะคะ สุดยอดเลยพี่ไรเดอร์ น่ารักมากๆ ขอให้พี่ไรเดอร์เจอแต่ลูกค้าดีๆ น่ารักน่ารักค่ะ แม่ของลูกค้าก็น่ารัก พี่ที่ไปส่งเค้กก็น่ารัก ต่างคนต่างเขินก็ยิ้มหัวเราะกลบเกลื่อนกันไป ขอบคุณนะคะพี่ผู้ชายที่น่ารักกับแม่ลูกค้า ชื่นชมนะคะ ขอบคุณที่ยอมเป็นสื่อสายสัมพันธ์ความรักระหว่างแม่กับลูกเขา และอีกความเห็นที่บอกว่า เป็นการส่งของที่แฮปปี้มากๆเลยค่ะ
แม่มาร้องเพลงให้ยายนี่กับยายเนี่ย
ยาย
อ่ะเอา เออมาร้องเพลงกับลูกมา มายัง
เดี๋ยวไอ้ยี่ลง
ร้องนี่เนี่ยอย่าร้องให้นะ
เจ๊เมง
มามานี่มานี่มา
ไอ้คนคอยฟังก็ เจ๊เมงก็คอยจะยิบฟัง
ผมก็ไม่ใช่ลูกใช่หลานนี่ผมมาร้องเพลงให้มาเอา
ไอ้เบิร์ด ไอ้เบิร์ดอยู่ไหม
มานี่แหละผมร้องให้กันมาเอายัง
อ้าว
Happy birthday to you อ่ะ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ลงกันได้ครับแม่ครับเอาเป่าเป่า โอเคครับ
น่ารักมากๆเลยใช่ไหมเลยคะ ทั้งไรเดอร์และก็คุณแม่ของลูกค้า ที่ทั้งสองคนต่างก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ในปีนี้ได้มาร้องเพลง Happy Birthday ด้วยกัน ก็ถือเป็นเรื่องราวดีๆ นี่เลยค่ะ เสน่ห์ของคนไทย น่ารักมีน้ำใจและก็ใจดีต่อกัน และที่สำคัญ คนไทยเป็นคนตลกค่ะ